ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่บ้านน้ำแคบตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่เป็นร้านข้าวแกงของคุณลุงสุขำและคุณป้านันทิยาถาวร สองสามีภรรยาผู้พิการทางการได้ยิน ทุกวันคุณสุขำกับคุณนันทิยาจะช่วยกันทำอาหารพื้นบ้านด้วยเตาถ่านกว่าสิบเมนูให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ ทั้งแกงคั่วหมูแกงปลาดุกใบยี่หร่าต้มส้มไข่ปลาแกงหอยขมและอีกหลายเมนู ทำไปขายไปปรุงกันสดๆโขลกพริกแกงกันสดๆแบบนี้เลยครับ ลูกค้าประจำที่นี่จะทราบกันดีครับว่า เจ้าของร้านทั้งสองคนหูไม่ได้ยิน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการสั่งอาหารอยากได้เมนูไหนก็ชี้แล้วชูนิ้วบอกจำนวนถุงที่ต้องการ คุณยายจำนงเทพวิเศษอายุแปดสิบแปดปี
เป็นใบ้เหรอ
แม่ของคุณนันทิยาเล่าให้ฟังว่า ตอนตั้งท้องลูกสาวครอบครัวมีฐานะยากจน
ไม่แต่กำเนิด
พอลูกไม่สบายไม่ได้ไปหาหมอ ทำให้ลูกคลอดออกมาหูไม่ได้ยิน แต่ก็เลี้ยงดูอย่างดีจนโตและส่งต่อสูตรแกงพื้นบ้านให้ลูกสาวกับลูกเขยเป็นคนทำแทน ร้านข้าวแกงเตาถ่านนี้เปิดมาแล้วสิบสองปี เตรียมของกันตั้งแต่เช้าเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันพุธ ลูกค้าบอกว่าแกงร้านนี้อร่อยสะอาดทุกเมนูราคาก็ไม่แพง ถุงเล็กสามสิบบาท ถุงใหญ่สี่สิบและห้าสิบบาท ลุงสุขามบอกว่าภูมิใจกับร้านข้าวแกงนี้มาก เพราะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีหนึ่งคนอีกคนใกล้จะจบแล้ว
ไม่แต่กำเนิดยายก็รักษา ไปไหนตลอดไปรักษาแต่ว่า
อืม
รักษาไม่ได้ไปขวางเข็มก็ขวางแล้วแต่ว่าไม่หาย
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าแกพูดรู้ความบ้างแฟนก็ใบ้กำเนิดแต่เขาเรียนหนังสือนะเขาอยู่เขาเรียนหนังสือก็รู้หมด
ฮะ อ๋อ กับข้าวนี่เขาทำมานานเนี่ย
นานแล้วลูกนานตั้งแต่ต่อต่อยอดมาจากเนี่ยคุณยายคุณยายขายมาก่อนคุณยายทำไม่ไหวแล้วก็ก็ทำเอง
ครับ อ๋อ
สำหรับคนสู้และคนขยัน ความพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยครับ